สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง QB 1626 เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันไปดูกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ถนนพุทธบูชา ริมฝั่งแม่น้ำน่านด้านทิศตะวันออก ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นวัดที่มีองค์พระพุทธชินราชอยู่ในวัดแห่งนี้นะครับ ผมมีความตั้งใจที่จะมากราบสักการะท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิวข้างในวัดกันเลยว่าจะเป็นยังไง ในส่วนนี้ที่ผมเข้ามาน่าจะเป็นด้านหลังนะครับ เพราะว่าลานจอดรถอยู่ด้านหลัง ถ้าเป็นด้านหน้าจะเป็นป้ายใหญ่ ซึ่งเขียนชื่อวัดอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นกำแพงนะครับ กำแพงด้านหลังวัดที่ ด้านข้างด้านหลังจะมีลานจอดรถ ซึ่งจอดรถก็ได้หลายคันเข้ามาแล้วก็มีที่จอดเลยนะครับ แล้วก็มีต้นไม้สีแดงประดับประดาโอ้โหสวยมากเลยนะครับ อยากให้ทุกคนลองมาดูมาท่องเที่ยวดูครับ สวยมากเลย ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ น่าจะเป็นจุดซื้อของเครื่องรางเอาไว้บูชานะครับ หรือว่าใครอยากจะมาบูชาองค์พระพุทธชินราช แล้วก็พระเครื่องอะไรมากมายก็สามารถมาดูได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดมา บูชาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อที่จะไปไหว้นะครับ ไหว้สักการะกราบสักการะบูชา แล้วก็ส่วนข้างในนั้นเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูกัน ไหว้เสร็จแล้วก็เดินเข้ามาเลยครับ ไม่ต้องรีรอ <laughs> ข้างนอกค่อนข้างจะร้อนมา โอ้โห สีทองสวยมากครับ องค์ พระพุทธรูปองค์ใหญ่มาก เดี๋ยวก่อนอื่น ผมจะเข้าไปกราบก่อนนะครับ พอดีว่าในส่วนของ พื้นที่ในนี้เขาบอกว่าห้ามยืนถ่ายรูปครับ มันจะ เกะกะคนอื่น ผมจะไปนั่งถ่ายครับ ขออนุญาตหามุมก่อนตรงนี้ ตอนนี้คนเยอะมากเลยครับ โอเคครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นแถว ผมออกมาจากประตูเมื่อกี้แล้วครับ แล้วเดินเลี้ยวขวาจะมีองค์พระพุทธรูปเป็นในส่วนของในกำแพงครับ น่าจะเป็นในกำแพงครับเลี้ยวซ้ายออกมาก็จะเป็นทางออกทางที่ผมเดินเข้ามา ต้องถอดรองเท้า คนเยอะมากเลย ถอดรองเท้านะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหคนเยอะ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตเดินครับ ขออนุญาตเดิน เดี๋ยวผมเอารองเท้าก่อนแล้วเดินไปดูที่ถัดไปกัน หลังจากที่เอารองเท้าแล้วผมไม่สามารถถ่ายต่อได้นะครับ เนื่องจากประชากรแออัดเกินไป ผมก็เลยออกมาพามาดูแม่น้ำน่านนะครับก็ใหญ่นะ ตอนที่เดินออกมาก่อนจะเดินมาผมได้ กราบท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับ โอเค ไปที่ต่อไปกันเลย สถานที่ต่อมาสถานที่ที่2ผมได้มาวัดราชบูรณะนะครับ ในเป้าหมายวันนี้เราจะมากัน3วัดนะครับ อันนี้เป็นวัดที่2แล้ว เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันเลย บรรยากาศค่อนข้างเงียบนะครับ เงียบสงบดี อันนี้ก็จะมีลูก นิมิตหลายลูกเลย นี่ก็จะเป็นด้านในอุโบสถนะครับ มีพระพุทธรูปอยู่หลายองค์เลยทีเดียวก็องค์ใหญ่ เดี๋ยวผมจะ ออกไปถ่ายด้านนอกนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างใช้เสียงเงียบ นี่ก็จะเป็นวัดที่3ของเรานะครับ วัดนางพญานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปกราบสักการะแล้วก็ดูว่าจะไปไหนต่อกัน อันนี้มันอะไรเนี่ยมันแครอทเลยนี่ นะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะออกไปหาซื้ออะไรกินก่อนนะตอนค่ำขอนอนพักสักครู่ก่อน นี่ก็จะเป็นโรงแรมที่เรามานะครับ ไม่ขอ เอ่ยชื่อแล้วกัน เพราะว่า ผมไม่ได้ ไปขออนุญาตเขานะ <laughs> แอบถ่ายให้ผู้ชมแอบถ่ายแต่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน เดี๋ยวโดนดราม่าอีกเปิดประตูไป ด้านหลังก็โอ้โหสระว่ายน้ำแต่น่าเสียดายครับผมไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำมา ก็เลยเล่นไม่ได้ ได้แต่ยืนมองดูแล้วกัน โอเค ไปตลาดดีกว่า ตลาดที่พวกผมมานะครับเป็นตลาดรถไฟนั่นเองโหนี่ก็จะเป็นรถไฟสมัยโบราณนะครับ จอดอยู่กลางลำเลย รถจักรเลขที่181อันนี้อะไรสถานีรถไฟพิษณุโลก อ๋อตลาดอยู่ติดกับสถานีรถไฟเลย โอ้เดี๋ยวข้ามถนนก่อน โอ้โหตลาดนี่อะไรควันปุดๆขึ้นอะไรเนี่ย ดูใกล้ๆสิ สถานีไก่ย่างโอ้ร้านขายปิ้งไก่นั่นเอง เดินเข้าไปรถก็เยอะเชียวยืนงงเลยครับไม่รู้ว่าจะไปไหนก่อนดีรถก็เยอะเยอะ ไปไหนดีครับไปไหนดี เอาเดินข้างในเอาเดี๋ยวผมเดินด้านหลังก็ได้ กลับมาถึง โรงแรมแล้วโอ้โห ได้มาเยอะเลยทีเดียวต้องเอาใส่กระเป๋ามา เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในพรุ่งนี้
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะไปสถานที่ต่อไปในวันนี้แล้วก็ไปพัก นี่นะครับก่อนกลับแล้วก็แวะมาซื้อ เค้กละลายในปากวันต่อไปเราไม่ได้ว่าจะกลับบ้านนะครับเราจะกลับ ไปเที่ยวต่อที่เพชรบูรณ์ไปไปไป go go เพชรบูรณ์
แวะมาให้อาหารปลาที่วัดบึงกระดานนะครับโอ้โหปลาเป็นตัวใหญ่โอ้โหดูปลาดุกดิ ตัวใหญ่กว่าปลาสวายอีก โอ้โหดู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 เงี้ยงมัน เห็นไหมวะหายไปไหนแล้ว ตัวใหญ่มากเลยปลาดุกอะ โอ้ปลาดุกยักษ์ครับปลาดุกยักษ์ไหนดูสิ
ใหญ่หมูอื่นนะแม่
โอ้ย ไซส์กลางก็มีครับไซส์บิ๊กเบิ้มก็มี ไหน ไหนวะ
หาปลาครบแล้ว
ตัวใหญ่ปลาสวายอ่ะคิดดู เอามาดูฝั่งนี้ดิ โอ้โหดูเงี้ยงดูเงี้ยง เห็นแค่เงี้ยงก็น่ากลัวแล้วปลาดุกยักษ์ <laughs> ตัวใหญ่กว่าปลาสวายอีก
ระวังโทรศัพท์ตกนะลูก
โอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในวัดครับ แล้วเราก็จะไปสถานที่ต่อไปกัน เอาละครับตอนนี้เราก็ได้มาอยู่สถานที่ถัดมาก็คือน้ำตกแก่งโสภาเดี๋ยวเราจะเดินลงไปดู
ฮะ ยังก็
ดอกไม้สีขาวที่แสนสวยงามเอาโฟกัสดิเฮ้ยโฟกัสโฟกัสโฟกัส ช่างมันเถอะกับเสียงน้ำตกที่ ธรรมชาติ bye bye น้ำตกเจอกันสถานที่ต่อไป
บูรณะอันนี้เขาไปวัดแล้ววัดบูรณะอำเภอวังทอง น้ำตกแกงโสภา โอ้อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าปื๊ดคือไก่แท้
Let's sing a song full of hope, full of pain.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูทับเบิก แล้วก็นั่งอยู่ในโดมที่เป็นโดมนะฮะ เนี่ย ข้างนอกนี่จะเป็นหมอกก้อนเมฆนะครับ
อย่าทายฉันนะ
ไอ้ก็เลย นั่งกินเค้กกับน้องครับ
อย่าได้ ไอคิว
ส่วนด้านล่างนี่จะเป็นวิวเมืองเพชรบูรณ์นะครับ มองไม่เห็นหมอกเยอะ เดี๋ยวจะออกไปถ่ายข้างนอกแล้วก็เราจะตื่นเช้า แล้วนี่ก็น้องครับน้องพูดอะไรนะครับ ฝากถึงใครไหม ไอ้ <laughs> ข้างนอกก็กำลังกินนะครับกำลังกินหมูกระทะมากระทุ
กระเทอะค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโดมมันเป็นอะคริลิกนะ ไม่ใช่ตาข่ายเป็นอะคริลิกนะครับ
เป็นสีเขียวอ่ะ
ใช่ จะเรียกว่ากระจกก็ได้นะ แต่
มันกระจกกระจกพลาสติก
โดยความจริงแล้วมันเป็นอะคริลิกครับผมอะคริลิกกระดังโป๊ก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 เสียกระจกมันจะแข็งครับมันจะหนา มันจะเคาะไม่ดังถ้าเป็นกระจก ก็อันนั้นจะเป็นวิวข้างบนที่พักด้านบนอีกนะครับ มันจะมียอดของภูเขาเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกันครับว่าเป็นไงอยู่บนภูเขา
จะจับหมอกด้วย
ซึ่งตอนนี้หมอกหนามากเลยมองแทบไม่เห็นข้างล่าง อยู่ระดับก้อนเมฆเลยนะครับเนี่ย เราอยู่ขนานกับ
อยู่สูงมาก
ใช่ขนานก้อนเมฆเลย และนี่ก็จะเป็นเค้กที่ซื้อมาจากพิษณุโลกนะฮะโอ้ว้าว เค้กละมุนในปาก โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็นั่งกินหมูกระทะอยู่ด้านนอกกับบรรยากาศหมอกหนา ข้างล่างวิวเมืองแทบจะมองไม่เห็น อันนี้อยู่กับใครครับ
มีสุยาง Channel ครับพี่น้อง
คนติดตามช่องอะไรแล้วครับ
ประมาณ 400 กว่าครับ ช่องใหม่ครับช่องใหม่ยังไม่ดังครับยังไม่ดังวันนี้มาเที่ยวครับกินบรรยากาศกับวิวธรรมชาติภูเขาครับที่ภูทับเบิกครับบรรยากาศดีมากครับพี่น้องยอดครับตอนนี้ยังไม่ถึงหน้าหนาวนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 18 19 20 องศาครับช่วงนี้อากาศดีมากครับคุณ สตรีมากินครับผมภรรยาลูกตู้ครับมากินครับ
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ บรรยากาศสุดๆเลยค่ะ บรรยากาศแบบนี้ต้องหมูกระทะมากระทุ <laughs> อ๋อพอแล้ว
ถามอีกคนอร่อยไหมครับวันนี้
ง่วงนอนไป
บรรยากาศตอนเช้า6:30ลมนิดๆฝนโปรยๆ 16-15 องศา
มารับประทานข้าวต้มกับโอวัลติน เป็นข้าวเช้าทาง ที่พักฟรีมีฟรีให้กินนะครับ แล้วก็มี วิวภูเขากับถนนซึ่งรถกำลังวิ่งขึ้นวิ่งลง เดี๋ยวเรามาชม วิวภูเขาก่อนที่จะกลับบ้านนะครับสวยมากเลย แล้วก็มีทะเลหมอกนิดๆ เพราะว่ามีไม่เยอะฝนโปรยๆฝนริน ขากลับมาแวะพักรถที่สะพานห้วยตองนะครับ มากินลูกชิ้น แล้วก็มาชมวิวรถข้ามสะพานห้วยตองกัน แล้วเขาสิออกได้บ่ละบาดนี่รถขึ้นหลายแท้น้อเนาะ เอา ไปขี่เบ็ดตันเราเห็นยังละมันเราสิออกได้น่ะนะ ก่อนปิดคลิปเดี๋ยวเรามาดูพี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์คันนี้สตาร์ท เดี๋ยวลากันไปด้วยภาพนี้เลยนะครับ ดูพี่ๆเขาขี่ออกไปกัน เท่มากเลย เดี๋ยวสักวันผมต้องเอา gr200 ผมมาให้ได้ทริปแบบนี้นะ โห คันใหญ่ ไปแล้ว กดไลค์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show.